อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหาไม่เจอ น้ำนอนลูกเอ้ย อยู่นี่เอง นี่สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เฮียกำลัง ดูไอ้เจ้านี่อยู่ อะไรวะStar Wars The Mandalorian อะไรเนี่ย คือ มันหนุกดีว่ะโดนป้ายยามานะมันมี2ซีซั่นซีซั่นละประมาณ8ตอนน่ะก็คือเป็นเรื่อง
คนของเราต่างกระจายออกไป เหมือนดวงดาวในกาแล็กซี่ การเป็นชาวแมนดาลอร์ไม่ใช่เพียงแค่เรียนรู้การต่อสู้ นายต้องเรียนรู้การเดินทางในกาแล็กซี่ ฉันจะไปที่แมนดาลอร์ เพื่อฉันจะได้ไถ่โทษจากสิ่งที่เคยทำผิดไว้
ขอพลังจงสถิตอยู่กับนาย
นี่คือวิถีเรา นี่คือวิถีเรา
คือมันคือ Star Wars แต่คือ มันเป็นภาค The Mandalorian อะไรสักอย่างเนี่ยคือไปดูเอาอะตอนแรกเฮียไม่ค่อยอินเลยกับ Star Wars แต่ปรากฏว่าดูแล้วมันก็หนุกดีเหมือนกันเว้ยมันเป็นตอนๆอยู่ในดิสนีย์นะ Disney Plus อะในแอปพลิเคชันอะ แล้วเฮียมีทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วไงแล้วก็ดูเฮ้ยหนุกดีดูมา 3-4 คืนแล้วก็จะจบซีซั่น2ซีซั่น3กำลังจะมา ผมว่าทุกคนน่าจะเคยดูกันแล้วล่ะถ้าใครยังไม่ดูก็ดูมันสนุกดีมันก็เพลินๆดีอ่ะเกี่ยวกับ ไม่อยาก spoil แล้วก็ปรากฏว่าพอไปดูเว้ยเฮียไปซื้อปีกว่าๆมั้ง ปีที่แล้วเนี่ยเฮียไปซื้อไอ้นี่มายานเนี่ยของบันไดอ่ะนะ เนี่ย Mandalorian อ่ะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันออกมา แล้ว ร้านเขาบอกว่ามันมีอะไรออกมาช่วงนั้นเฮียก็ซื้อหมดอ่ะแล้วปรากฏว่ามันเป็นตัวสีพิเศษก็คือเป็นสีเดียวกับยานเป็นสีเงินเงินน่ะแล้วปรากฏว่า ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แต่พอมาดูหนังเฮ้ยแม่งหนุกเว้ยแล้วไปค้นไปหาเจอไปหามา ดีอินเลยนะสงสัยกูโยนฮอตทอยอีกแล้วเนี่ยมันเป็นสีเงินเงินเงาเงาอย่างเงี้ยงานละเอียดเห็นอย่างนี้นะครับ แม่งเป็นพันเลยเนี่ยมีแค่2แผงเนี่ยอีกแผงนึงก็จะเป็นเบสมันเนี่ยอันเล็กๆเนี่ย2แผงเงี้ยเป็นพันเลย พระเจ้าช่วยสวยดีมันเป็นสีเงินคือไม่ต้องทำสีแล้วเนี่ยเดี๋ยว นะ เดี๋ยวตัดเส้นหน่อยนะติด decal มันให้ decal มาแล้ว อิน ไปดูนะใครว่างๆช่วงเนี้ยกันดั้มไม่มีต่อก็ไปดูเลย ใน Disney Plus นะชื่อเนี่ย Mandalorian เนี่ย แล้วดูดิ ทุเรศมากคู่มือประกอบแม่งก็อยู่ในกล่อง แต่คือหนังดีใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้บอกว่าหนังดีไปหาดูกันไม่ได้ตัดคลิปมา2 วันแล้วเมื่อวันก่อนก็ไม่ได้ลงคลิป <laughs> ขี้เกียจนะแล้วเฮียจะไปช่วงนี้ยุ่งยุ่งมากยุ่งเลยนะ ก็จะไปคิดว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปเมกะพลาซ่า ก็เดี๋ยวแล้วค่อยว่ากันแล้วกันโอเค คืนนี้ดูต่อแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้ ไม่รู้จะไปหรือเปล่านะเมกะพลาซ่าพรุ่งนี้คงต้องอยู่ร้านหาของเล่นมาให้ดูแล้วกัน ช่วงนี้ยุ่งยุ่งยุ่งเลยนะไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายง่วงก็ง่วงเนี่ยตี 3กว่าแล้วเนี่ย แต่ยังไม่นอนเลยจะดูอีกสักตอนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันน่าจะคืนพรุ่งนี้ อีกสักอันหนึ่งอ่ะน่าจะจบซีซั่นสองซีซั่นแล้วนะ18ตอน19ตอนหรืออะไรประมาณเนี้ย เจอกันพรุ่งนี้จ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ Good night มาทำงานแล้วครับผม Good morning โอ้วันนี้ช่วงนี้เฮียยุ่งนิดนึง ก็บอกเลยว่า โหดร้ายน่าดูนะครับตอนแรกกะจะไปเมกะพลาซ่าวันนี้ไม่ได้ไปเว้ย นะมานั่ง ลูกค้ามาแต่เช้าเลยเยอะมากนะครับผมแล้วก็วันนี้มานั่งทำไอ้นี่เว้ยนี่ให้ดูนะชินเกเตอร์ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมนี่ให้ดูนี่ประมาณนี้นะอันนี้แปลงร่างมันนะ ก็คือว่าจริงๆแล้วมันเป็นอาร์มากาดอนนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชินเกเตอร์โลโบนะแต่มีคนถามจัดไฟเฮียจัดไฟซ้ายขวาบนมี 4-5 ตัวนะแล้วก็นี่อันนี้คือข้อดีของมัน คือมันไม่ได้มี ในอนิเมะหรือในการ์ตูนเนี่ยมันไม่ได้มีร่างนี้ไงแต่เขาทำมานะก็ดูแบบเป็นไง ดูอลังการนะเปิดไฟได้นะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็วันจันทร์หรือว่าอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะลงแล้วนะเพราะว่า option มันเยอะมันมีแบบ2ร่างไงเฮียก็มาเนี่ยเห็นปะให้ดูเนี่ยมีฐานมันมี พวกอุปกรณ์ของ เนี่ยเยอะเลยนะครับผมหลายอย่างของเยอะมากนะนี่เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นเหล็กนะ มีไฟทั้งตัวเฮียเคยน่าจะเคยเห็นเฮียลงไปให้ดูแล้วอันนี้มีลูกเล่นฮะ นี่มีลูกเล่นนะมีลูกเล่น เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย ดึงได้มือเป็นมือแบบไอ้นี่เลยนี่มีปีกแบบนี้นะ นั่นแหละครับ ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงนะ ใคร <laughs> โอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำนู่นนี่ก่อนนะแต่คือว่าตอนนี้งานเยอะมากนะอยากไปไม่กล้าจริงๆเลยปะโทโอเคเดี๋ยวไป กินข้าวก่อนกันดั้มเมื่อกี้กันดั้มเล่นกับสาวๆสาวๆมาแม่งเล่นกับเขาไปทั่วเลย ไปละ เผลอๆอาจจะพรุ่งนี้ได้ไปนะครับผมวันนี้ขอทำงานก่อนเปิดไฟผิด ไป
A few moments later.
คน มีคนถามไอ้ตัวยูนิคอนอ่ะไฟยูนิคอนจีนที่เฮียเคยมีอ่ะเดี๋ยวเฮียจะไปหาให้เฮียซื้อมาเยอะมากเลยแล้วก็ มีคนถามว่าซื้อมาคือมันหาไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวจะไปหามาให้ว่า แบ่งได้ประมาณ1,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะฮะแต่คือว่าติดปัญหาว่าอยู่กล่องไหนอะไรยังไง นะจำไม่ได้แล้วก็มีคนถามมาอีกเนี่ย Full Armor ของ Perfect Grade นะครับผมของ Unicorn เป็นแบบนี้นะเฮียก็มีเก็บไว้ประมาณ 5-6 กล่องอ่ะแต่คือว่ามันยังไม่ได้ reproduct นะครับผมเนี่ยถ้าดูเนี่ย นะเนี่ยเป็นชุดแบบเนี้ย นะเป็นอุ้ยกันดั้ม กันดั้มตกใจเนี่ยเป็นชุดแบบเนี้ยนะครับผมนะมันก็จะมีท่อมีอะไรมาให้เนี่ยอันนี้ใครอยากได้ก็จะแบ่งไปก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 3,200 บาทนะครับผมสำหรับ Full Armor Unit เฮียมีเยอะมากถ้าเกิดใครสายม้ายังไม่มีหาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็บอกได้แต่คือไม่รู้นะว่าอะไรยังไงนะแต่คือว่ามันหาไม่มี ประมาณนี้เดี๋ยวเรื่องไฟก็เดี๋ยวไปจัดการดูให้โอเคเดี๋ยวไปทำงานต่อ บ๊ายบายวันนี้ยุ่งเหลือเกินยุ่งทั้งวัน เริ่มไปเก็บนะโอ้ยทำงานดีกว่าปะ test บิน ตัวนี้นะครับผมวันนี้แบบช่วงนี้งานซ่อมเฮียแบบ วันกี่งานวะ 7-8 งานเป็น10ไหม
เยอะมาก
โคตรเหนื่อยเลยอ่ะคือนี่แบบช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปทำอะไรบอกว่าเลยจริงๆวันหนึ่งลูกค้าเดินเข้ามาตอนเช้าลูกค้าซื้อของฮะกับตอนเย็นเลยฮะซื้อแต่ระหว่างวันนี่งานซ่อมล้วนๆเลย แต่ก็ไปซ่อมดีกว่าเอ้ยไป test บินกันดีกว่าข้างบนตัวนี้ต้อง test บินข้างบนครับผม test บินดีกว่าอันนี้ ทำงานนิดหนึ่งน้องเอ้ย หาเงินครับผม test บินกันดีกว่าครับผม ทำมาหากินครับผม Let's go
A few moments later.
เอ้ยเมื่อกี้ไป test บินโดรนเลยมันอยู่ชั้นเดียวกันเลยมาแวะดู ของเล่นก่อนแล้วกันไป อันมีอะไรอัปเดตจริงๆแล้วมันมีของพวก เนี่ย ยังติดทุกคนอยู่เรื่องไอ้ Hot Wheels พวกโตมิก้าเนี่ยเดี๋ยวไปเมกาพลาซ่าเดี๋ยวไปดูเนี่ยจริงๆอยากมีรางแบบเนี้ยเนี่ย เฮ้ยมันหนุกนะเว้ยถ้าเกิดไปเล่นจริงๆอ่ะเนี่ย ดูโตมิก้านะเปิดประตูได้นะ เดี๋ยวมา เฮ้ย นี่ มีชิ้นนันจู อันนี้ขายด้วย แต่ราคาน่าจะโหดร้ายเหมือนกันนะ อันนี้เป็นไทเทเนียมนะ แต่คือว่าตอนนี้นี่ ลดราคา 30% เห็นนะ ลดราคา 30% แล้วก็มีนี่มีเดสไซส์นะ Endless Wall นะเอ้ยนี่ แปลกเว้ยนะ อันนี้จะเป็นบอก Build Fighter หุ่นมันก็จะแปลกๆอะไรประมาณนี้นะครับผม ดาบพิฆาตอสูรนะ นี่มีของแปลกๆแบบนี้ นี่ มีมาขาย มีมาเติมแล้วเนี่ย The Witch from Mercury เนี่ย มีหลากหลายแบบเลยโอ้ยมีแทบจะเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวเนี้ย นี่ดูดิ ไม่ซ้ำเลยแต่ราคามันอาจจะแรงนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าร่วมรายการหรืออะไรยังไงนะเดี๋ยวมาลองดูเนี่ยแบนชีก็มีเนี่ย RG เนี่ยกล่องหนักๆเลย นี่นะเฮียก็ไม่มีอะไรจะมารีวิวตอนนี้กันดั้มกันพามันมีเหลือน้อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับของน้อย
ฮะ
ของน้อยครับตอนนี้
ของน้อยนะ
ใช่ครับมันลดราคาแล้วลูกค้าก็ซื้อกันไปหมดแล้ว
ลดราคา ไอ้พวกนี้ก็ แต่คือมันจะเป็นพวกเรือพวกอะไรก็มาใหม่มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันพีซแต่คือว่าของแร่ๆหมดนะ
หมดเลยครับตอนนี้รอของเข้าอย่างเดียว
<laughs> แต่ชิ้นนันจูนี้ใครอยากได้ก็จัดนะครับผม แต่ราคาโหดร้ายนิดนึง แต่อันนี้ลดราคาใช่ไหม
ใช่ลดอีก30%
ก็ถือว่าหาไม่ได้ ดูตัวที่ไหนหาไม่ได้ลดราคาก็จัดได้ ไปดีกว่า วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ไปเมกะพลาซ่า เจอกันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกัน คลิปนี้ไม่มีอะไรจ้ะ น้อยมาก บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ